One day trip ที่เขาใหญ่ และวันนี้เราเลือกใช้เส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพไปเขาใหญ่ โดยเดินทางจากฝั่งฉะเชิงเทราเข้าปราจีนบุรี และขึ้นเขาใหญ่ทางฝั่งนครนายกปราจีนครับ และในการเดินทางครั้งนี้เป็นวันแรกของการเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทยครับ ตรงกับวันที่ 23 ตุลา 2568 แต่ดูจากสภาพภูมิอากาศแล้ว คาดว่าวันนี้เราจะไม่เจอหมอกครับ แต่ก็ไม่ได้เสียใจเลยกับการมาเขาใหญ่ในทุกๆครั้ง มาถึงเขาใหญ่ก็สว่างพอดีครับ โดยประมาณ 6:30 อาจจะเดินทางช้านิดนึง เพราะค่อยๆขับมาครับ ในจุดแรกที่เราจะไปจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาเดียวดายครับ เป็นพื้นที่มรดกโลกด้วยเช่นกัน ในระหว่างการเดินลงไปนั้น เจอลมปะทะหน้าแบบรุนแรงมากครับ บอกเลยวันนี้ลมแรงมาก สำหรับผมการมาเที่ยวอะไรอย่างนี้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากครับ มาเจอลมเย็นๆ อากาศเย็นๆ ฟังเสียงต้นไม้ ใบหญ้ากระทบกัน เจอแสงอาทิตย์อ่อนๆในยามเช้า บวกกับการต้อนรับฤดูหนาว ซึ่งมันอธิบายได้ยากมากว่าทำไมเราถึงมีความสุขกับจุดๆนี้ อย่างที่บอกครับ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเราชอบแบบไหน เราก็ทำสิ่งที่เราชอบ แต่ถ้าในสิ่งที่เราชอบทำให้เรามีความสุข นั่นคือความสุขที่แท้จริงของเราครับ แสงแดดอ่อนๆ บอกได้เลยครับ นั่งดูจนแดดอ่อนก็ไม่วายได้ เป็นอะไรที่เพลินมากครับ ณ จุดตรงนี้ผมนั่งอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง มันเป็นการทำให้เราคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่าง เหมือนการปลดปล่อยอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เรารู้สึกอยู่กับตัวเองมากขึ้นครับ จุดที่เราจะไปต่อคือผาเดียวดาย ตอนนี้ผาเดียวดายเป็นไวรัลมากที่สุดในการกินไข่เจียวที่นี่ครับ ซึ่งผมเองเห็นคิวมันยาวมาก ไม่สามารถรอได้แล้วเพราะว่าหิวครับผมก็เลย ขอเก็บภาพและดมกลิ่นมาก็ยังดีครับผมบอกเลยไข่เจียวหอมมาก กินกับบรรยากาศเย็นๆ แล้วก็มีกาแฟร้อนๆ หรือบางคนอาจจะชอบกาแฟเย็น บอกเลยครับ ฟินสุดๆไปเลย และสิ่งที่ได้แทนข้าวไข่เจียวคือข้าวเหนียวกับเนื้อโคขุนครับ บวกกับกาแฟเย็นๆในยามเช้า และหลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางต่อไปที่อ่างเก็บน้ำสายสอนครับ ไปหานั่งใต้ร่มไม้ ฟังเสียงน้ำ ดูสายน้ำกระทบฝั่งเบาๆ อากาศเย็นๆ นั่งเพลินๆไปเลยครับ นั่งไปจนเกือบถึงเที่ยง นั่งดูก้อนเมฆไปเรื่อยๆ อากาศสบายๆ ตรงนี้ถ้ามีที่นอนผมสามารถนอนตรงนี้ได้เลยครับ สบายมาก และนี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้ครับ นกเงือกประจำเขาใหญ่ จุดนี้เป็นจุดชมวิวกม. 30 ฝั่งปากช่องครับ ในช่วงที่ผมไปจะมีนกเงือกเหลืออยู่แค่ 2 ตัว ซึ่งได้ทราบข่าวมาว่าเมื่อเช้านี้มีมาจำนวน 5 ตัวครับ นกมากินลูกไทรแล้วก็บินเกี้ยวกัน บรรยากาศท่ามกลางลมเย็นๆ คาดว่านกเงือก 2 ตัวนี้จะบินเล่นลมกันครับ ที่นี่เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งและมีนกเงือกอยู่มากมาย ซึ่งเป็นการบ่งบอกได้เลยว่าผืนป่าแห่งนี้ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ส่วนเจ้านี่คือของแถมของวันนี้ครับ จุดเดียวกันกับที่ผมถ่ายนกเงือกเลย ดีนะครับที่ยืนอยู่ตรงด้านหาง และเราเลือกที่จะย้อนกลับมาฝั่งปราจีนอีกรอบครับ ขณะนั้นรอหลายๆคนรอดูช้างครับ แต่เราอาจจะไม่ได้รอ เพราะว่าเราจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้ามีโอกาสเราจะกลับไปอีกครั้ง เพื่อสำรวจสัตว์ป่าให้ทุกๆคนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้ครับ